สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับแม่เนียมนะคะ วันนี้จะผัดหมู ผัดหมูใส่ไข่ค่ะ ผัดหมูใส่ไข่นะคะ ก็มีกระเทียมมีหมู มีมะเขือเทศ ขึ้นช่ายต้นหอม แครอทแล้วก็พริก พริกแดงนะคะ นิดหน่อย เรามาทำกันเลย เมนูง่ายๆอีกแล้วกับแม่เนียม ติดไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไป วันนี้ใช้ไข่สี่ฟองนะคะ ใช้ไข่สี่ฟอง รอให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อน หมูผัดไข่ เมนูง่ายๆ หมูผัดไข่เครื่องปรุงของเราก็มีรสดี ซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็เอากระเทียมลงค่ะ หมูผัดไข่นะคะ ผัดกระเทียมให้หอม ใครใช้แก๊สใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็พอกระเทียมหอมดีแล้วนะคะ เอาหมูลงไปผัดให้สุก หมูผัดใส่กระเทียมให้สุก ผัดหมูให้สุก หมูผัดไข่นะคะ หมูผัดไข่ หมูสุกแล้วเราก็เอาไข่ลง เอาไข่ลง ยีนิดนิด ยีนิดนิด ให้ไข่มันเซ็ตตัว ให้ไข่เซ็ตตัวค่ะ ทำง่ายๆนะคะ หมูผัดไข่ ตอนนี้รอให้ไข่มันเซตตัว ใช้ไฟกลางค่ะ ใช้ไฟกลาง พอไข่เริ่มเซตตัวแล้วเราก็ เอาหมูลงมาผัดใส่กับไข่เลย ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ใส่แครอทพริกมะเขือเทศ หอมใหญ่นะคะมีหอมใหญ่ด้วยหน่อยนึง นี่ค่ะ ลงไป แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสตอนนี้ลดไฟลงมาหน่อยเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน ปรุงรสนะคะน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา รสดีนะคะรสดีประมาณสัก ครึ่งช้อนชาค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ หมูผัดไข่นะคะสูตรแม่เนียมค่ะ เร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึง ผัดแห้งนะคะ หมูผัดไข่ พอไข่สุกแล้วไข่สุกดีแล้วนะคะเราก็เอา ขึ้นช่ายลงต้นหอมลงลงไปเลย ขึ้นช่ายกับต้นหอมลงไปเลยแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองง่ายไหมคะ หมูผัดไข่เมนูง่ายๆ กินได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ ประหยัดเวลานะคะ ลองทำดูนะคะ ลองทำดู กินได้แล้วค่ะ หมูผัดไข่ปิดไฟค่ะ เป็นไงคะ เมนูง่ายๆอีกแล้วที่แม่เนียมนำเสนอ ลองทำดูนะคะ อาหารง่ายๆ ไข่มีประโยชน์นะคะ ลองทำทานดู เสนอหนึ่งเมนูในครอบครัวนะคะ หวังว่าคงทำได้นะคะ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่เนียมนะคะ ลองทำดูนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ โอเคขอบคุณ สวัสดีค่ะ